แกงแคหนัง แกงแคหนัง ลำลำเจ้า สุกเรียบร้อยแล้วเจ้า สุกเรียบร้อยก็เอารสดีนี่ใส่เลยเจ้า ใส่เลย เนี่ยเจ้า เรียบร้อยแล้ว ลำดีขนาดเจ้า หอมหอมเลยเจ้า เป๋นกับข้าวตี้เยียะง่ายๆ นะเจ้า แต่ลำๆ เจ้า เอาไปทำกิ๋นได้นะเจ้า ถ้า เจ้า สุกเรียบร้อยแล้วก็ นี่ ป้อมด้วยหอมอ่อยเข้าไป เจ้า เรียบร้อยแล้ว สวัสดีเจ้า ปะกั๋นแหมแล้วนะเจ้า กับเจ้นีแชนแนลนะเจ้า วันนี้ก็จะนำเสนอแกงแคหนังนะเจ้า หนังก็เอามาจากบ้านเนาะ เอามาเผาแล้วก็แจ่น้ำแล้วก็หั่นเรียบร้อยแล้วเจ้า เป๋นหนังควายเจ้า อันนี้บ่ใจ้หนังวัวเนาะ มันจะหนาเจ้า เนี่ย ของตี้จะเตรียมไว้ก็มีข้าวคั่ว ป๋าฮ้า กะปิ หอมเตียม หอมแดงเจ้า หอมแดง แล้วก็รสดีเจ้า รสดี แล้วก็พริกสดเจ้า พริกแดสดนี่เจ้า แล้วก็พริกแห้งเจ้า พริกแห้ง แล้วก็บวบเจ้า บวบบ่าน้อยอะเจ้า แล้วก็อันนี้มีบะกรูด จะไคร้ ข่า แล้วก็ชะอมนะเจ้า ผักละเนาะ แล้วก็อันนี้ถั่ว ถั่วฝักยาว แล้วก็บะเขือกรอบเจ้า ป้อมต้นหอมอะ ผักแคเจ้า เนี่ยเจ้า เตรียมของไว้เรียบร้อยก็จะได้ต๋ำเคี่ยงเจ้า เตรียมเนาะ หอมเตียม แล้วก็หอมแดง หอมแดง หอมแดง แล้วก็พริกแห้ง พริกแห้ง โขลกเข้าไปก่อน โขลกเข้าไป เข้าไปเจ้า อันนี้ข่าจะไคร้เจ้า ข่าจะไคร้ โขลกเข้าไป โขลกหื้อละเอียด ก็บ่ต้องละเอียดนักอะเจ้า เพราะว่า เจ้า ตำเรียบร้อยแล้ว ก็บ่ต้องละเอียดนักอะเจ้า เนี่ย ต้มน้ำหื้อเดือดก่อนเน่อ ต้มน้ำ น้ำใส่ประมาณตี้อะเจ้า 1 ส่วน 3 ของหม้อเนี่ยเจ้า ต้มหื้อมันเดือดก่อนเจ้า แล้วก็เอาหนังใส่เลยเจ้า หนังล้างหื้อสะอาดแล้วก็ใส่เลยเจ้า ล้างสะอาดแล้วนะ แล้วเอาเครื่องแก๋งนี่ใส่เลยเจ้า อย่างตี้เฮาโขลกอะเจ้า กะปิ พริกอะหยังใส่ลงไปเจ้า พอต้มได้ประมาณสัก 20 นาทีเนาะ หื้อหนังมันเปื่อยพอแล้วเจ้า แล้วก็เอาเนี่ยเจ้า บ่ากูด จะไคร้ ข่าตี้หั่นไว้แล้วเจ้า เทลงไปเจ้า ป๋าฮ้า ใส่ลงไปเจ้า ป๋าฮ้า เนี่ยเจ้า แล้วก็ต้มหื้อมันเดือดเจ้า ต้มหื้อมันเดือดเสร็จแล้วก็จะได้ใส่ผัก ใส่ผักตี้เตรียมไว้แหละเจ้า ต้มหื้อมันเข้ากั๋นก่อนเนาะ เจ้า เดือดได้ตี้แล้วเจ้า เดือดได้ตี้แล้วก็เอา เนี่ยเจ้า ถั่วกับบ่าเขืออะไรล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เทลงไปเจ้า แล้วก็บวบเจ้า บวบ บวบเทลงไปเจ้า เจ้า บวบเทลงไปเนาะ ก็ตั้งไว้สักพักเจ้า คนไป ตั้งไว้สักพักก่อนเนาะ หื้อมันเดือดก่อนเนาะ เดี๋ยวจะ เจ้า ก่ำลังเดือดสุดขีดเลยเจ้าเนี่ย นี่ ได้แล้วเจ้า แล้วก็ใส่ข้าวคั่วเจ้า ใส่ข้าวคั่วนั่นนี่เจ้า ข้าวคั่วคั่วเองเจ้า หอมๆ เลยเจ้า เอาข้าวเหนียวคั่วเนาะ ใส่ข้าวคั่วเข้าไป ใส่ข้าวคั่วเรียบร้อยแล้วเจ้า น่ากิ๋นขนาดเลยเจ้า แก๋งแคหนัง น่ากิ๋น น่ากิ๋นเจ้า ใส่พริกโดดเข้าไปเจ้า ใส่พริกโดดเข้าไป ใส่ผักละเข้าไป ใส่ผักแคเข้าไปเจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้า น่ากิ๋นดีขนาดเลยเจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้าเนาะ แก๋งแคหนังนะเจ้า เนี่ยเจ้า สุกเรียบร้อยแล้วก็เติมทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปแล้วเจ้า ครบเครื่องแล้วก็ตักอะเจ้า จะไปลืมนะเจ้า จ้วยกดติดต๋าม กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งหื้อตวยเจ้า เจ้นี Channel นะเจ้า ขอบพระคุณหลายๆ นะเจ้า ตี้จ้วยติดต๋ามเนาะเจ้า ขอบคุณหลายๆ นะเจ้า เนี่ยเจ้า ช่วยติดต๋ามเจ้า เจนีแชนแนลนะเจ้า เนี่ยเจ้า โอ้ย สุดยอดเลยเจ้า น่ากิ๋นขนาดเลยเจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้า แกงแคหนังนะเจ้า ตี้ทำกั๋นง่ายๆ นะเจ้า เอาไปทำกิ๋นได้ ถ้าชอบก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋าม กดกระดิ่งตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า